แล้วอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีมันสามารถทำให้ผมกับพี่หน้าอย่างนี้นะแต่อายุ100เนี่ยผมเชื่อ
อืม พี่อะเป็นคนที่ไปไหนพี่อะต้องสวย พี่อยากจะสวยแบบหัวจดเท้า ถึงแม้ว่าพี่ไปแล้วพี่ไม่มีช่างไปด้วยอะพี่ก็ยังมีรองพื้นเหลืออยู่ในหน้า เวลาคนไปไหนเจอคนตาม airport เขาขอถ่ายรูป พี่ก็ยังมีเครื่องสำอาง
แต่ไม่ลบ
ไม่ลบ
เดี๋ยวพี่อยู่ได้ยังไงกับเครื่องสำอางทั้งอาทิตย์ชีวิตพี่เรื่องความรักและเรื่องความสัมพันธ์เป็นยังไง
โอ้โห เละ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดหน่อยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับ โอ้โห เรียว
Hi
เยี่ยวลานน้องมากเลย
Long time no see.
Long time no see.
Too long.
Yeah.
<laughs> ขอบคุณมากเลยที่เชิญวันนี้
คือ พี่รู้ไหมว่าจนถึงวันนี้นะพี่ และเพลงพี่มันยังก้องอยู่ในหัวผมตลอดเวลา แบบ ผมไปคาราโอเกะผมก็จะหาเพลงพี่จนบางทีแบบบางร้านเขาก็ไม่มีนะคะวิยดา <laughs> แล้วก็แบบ เราจะได้มีโอกาสคุยในหลายๆ topic ที่ต้องบอกว่าวิยดาไม่เคยได้มีโอกาสแบ่งปันในช่วงที่ผ่านมานะครับคือเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าใช้ชีวิตสุดโต่งมากแล้วก็เต็มที่กับทุกเรื่องซึ่งหลายคนก็คงเคยได้ยินแล้วแต่วันนี้วู้ดดี้จะคุยในเรื่องที่ อายุใกล้7แต่หน้าเนี่ยไม่ใกล้เลยนะครับ ในเวลาเดียวกันปุ๊บสิ่งที่ค้นพบคืออยากไปต่อกับชีวิตมาก แล้วก็ รักยังไงให้เป็นอยู่ยังไงให้ชีวิตมีความสุขอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากวิยดาในวันนี้มีอะไรที่เราได้เรียนรู้เรื่องการใช้ชีวิต ในการย่าง เข้าใกล้วัย7ผมอยากรู้ว่าวันนี้มีทัศนคติอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
ต้องมีความสุขเนี่ยอย่างแรกเลย สมมุติว่าเรารู้ว่า อันนี้กินแล้วไม่ดี แต่มันอยากกินเหลือเกินอ่ะ มันทำให้เราแบบไม่มีความสุขอ่ะ
ครับ
พี่ก็ไม่ทำพี่ก็เลือกที่จะกินน้อย ความคิดก็เปลี่ยนไปจากที่เราคิดว่าเราใช้ชีวิตคุ้มแล้วนะ เราก็เปลี่ยนไปว่าเราอยากอยู่ต่อ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีอะไรอะไรมาบอกแล้วว่า มียาอายุวัฒนะ มีการ ดูแลร่างกายที่ทำให้เราอ่ะยืดเวลาออกไปได้อีกเนี่ย
ครับ
longevity life longevity เราก็อยากทำอ่ะพี่ไม่ได้อยากอยู่ไหม
ผม
ถ้าถามตอนเนี้ย
ตอนแรกเนี่ยผมหาเหตุผลที่จะอยู่ไม่ค่อยได้ก็เลยมองว่าไปตามกาลเวลา
อืม อืม
แต่มันก็ยังติดตรงที่ว่ามันก็ยังอยากทำนู่นทำนี่แต่ผมแค่มองว่าพอหลังสมมติ80ถ้าผมอยู่ถึงนะ
อืม
80 90ผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะชีวิตที่เหลืออยู่เราจะทำอะไร แล้วพอหลังๆเนี่ยพอเราค้นพบว่า บางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าการปฏิบัติของเราเนี่ย มันจะถึงขนาดไหนเนาะผมก็เลยมองว่าถ้าผมสามารถมีชีวิตที่
อืม
longer มีร่างที่ดีสุขภาพที่ดีแล้วก้อนเนี้ยที่มันให้มาในชาติเนี้ย
อืม อืม
ถ้าเรา maintain มันได้
เออ
มันดูอยู่มันย้อนแย้งเนาะมันก็จะสามารถปฏิบัติเพื่อละได้มากขึ้น
อืม
เมื่อเราแข็งแรง
อืม
และบางที 90 101มันก็สามารถปฏิบัติแล้วพอเราตายไปเนี่ยสำหรับผมก็ยังเชื่อว่าไอ้เครดิตที่มันสะสมมามันก็จะช่วยได้เปรียบเทียบกับถ้าไม่ได้ดูแลร่างกายเลยแล้วไปตอน 80 เนี่ย
อืม
บางทีมันอาจจะละหลายอย่างไม่ได้แค่เป็นชุดความคิดวันนี้ก่อน
อืม
ซึ่งปีหน้าจะเปลี่ยนไปก็ได้แต่ก่อนหน้านี้คือไม่สนใจละไม่ได้อยากอยู่ยาว
อืม อืมกลัวว่าอยู่แล้ว
แต่วันนี้มอง
suffer ใช่ไหมเออ
แต่วันนี้ เราเองก็อินกับเรื่องนวัตกรรมเรื่อง longevity
อืม
อินมากจริงๆพี่
อินมาก
อินสุดๆแบบว่า NAD โน่นนี่นั่นแบบอินจนวันที่ถามตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราถึงชอบเพราะว่าผมสนใจเรื่อง science
เขาเรียก obsess อะคือแบบว่า
ก็คือบอกว่าถ้าอายุยืนได้ถึง150ผมไม่ติดนะ
เออ
แต่ว่าผมพร้อมไปด้วยหมายถึงว่าไม่ได้อยากจะอยู่แบบพันปีไม่ได้คิดว่าเราจะอยู่และอยู่กับความทุกข์แล้วก็
เออๆๆๆๆ
enjoy no no แต่ชอบดูวิวัฒนาการ
อืม
แล้วเราว่าวันนี้พี่เราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยี มันสามารถทำให้ผมกับพี่หน้าอย่างนี้นะแต่อายุ101ผมเชื่อ
อืม พี่เชื่อว่าร่างกายก็ทำได้เชื่อไหมตอนนี้พี่เริ่มเชื่อแล้วอะ
ผมเชื่อว่าวันนี้มันมีวิทยาศาสตร์ที่มันทำให้ ด้านในมันฟื้นฟูได้ดีขึ้นและเราก็มองว่าไม่ต้องไปคิดและว่าต้องรีบตายหรือว่าตายไม่คิดอะแค่
อืม อา
maintain ให้มันดีที่สุด
ใช่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช่
อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไปถึงนั้น
ใช่
สำหรับตัวพี่เรื่องความรักล่ะเรื่องแฟนผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาชีวิตพี่เรื่องความรักและเรื่องความสัมพันธ์เป็นยังไง
โอ้โฮเละ <laughs> มี
และนี่หมายความว่า
relationship one after another
อืม
อยู่กับคนนี้เลิกมาก็มีคนนี้มีคนนี้มีคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ทีนี้พอพี่มาไม่มีแฟนสัก10 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
มันมีความรู้สึกว่า เออมันกลับมารักตัวเอง มันมีเวลาให้ตัวเอง มันได้ทำอะไรเพื่อตัวเอง ครอบครัวคือมันมีความสุขมากอะ
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยว่า ครั้งนี้เป็นอกหักที่แบบโอ้ ทำไมเราโชคดีอย่างงี้ถ้ารู้งี้เราย้อนกลับไปเราไม่มีสักคน
อืม
เราอยู่โสดอย่างงี้ดีกว่าพี่ happy มาก
อะไรที่ เราได้ในวันนี้กับ เปรียบกับวันที่เรามีแฟนเนี่ยมันไม่มี อะไรที่ อะไรที่เราได้จากการเป็นโสด
เมื่อก่อนมันเหมือนเราอยู่มีชีวิตเพื่อคนอื่นอะ
อืม
เช้าขึ้นมาพี่วู้ดดี้ก็รู้คือเช้าขึ้นมาเราคนที่มีแฟนเนาะก็จะแบบ วันนี้ทานอะไรกันดีวันนี้ไปเที่ยวไหนกันดีวันนี้
อืม อืม
อันนี้นอกเหนือจากวันที่ไม่ทำงาน
อืม
นะคะ มันเหมือนมันมีชีวิตเพื่อคนอื่นตลอดเวลาเลย แล้วพอเรามีความรู้สึกว่า คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราอะ มันก็เลยทำให้เรายิ่งมีความสุขอะ เลือกอะไรที่เราอยากเลือก เลือกการใช้ชีวิตและทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปนะไอ้ความไม่ได้อย่างใจอะพี่วู้ดดี้ตอนที่เราไอ้วัยหนึ่งอะเนาะ แล้วพอเราโตขึ้นอะ ความไม่ได้อย่างใจนี่มันไม่มีมานานแล้วนะ
อืม
คือเราปรับตัวเสมอเราทำงานกับคนอื่นเราปรับตัวได้เสมอแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นไม่มีกฎตายตัวใดๆทั้งสิ้น
อืม ก่อนหน้านี้เหมือนกับ พี่ไม่เคยคิดว่าอยากจะอยู่ยาวขึ้นนานขึ้น
ไม่เคย คือ
ก่อนหน้านี้คิดว่ายังไงครับ
คิดว่าที่บ้านค่อนข้างจะปลูกฝังมาแบบ ธรรมะธรรมโมอะพูดง่ายๆพ่อแม่ก็คือแบบ
อืม
สวดมนต์กันมาเยอะมากอะไรเงี้ยพี่เป็นคนสวดมนต์ตั้งแต่
ครับ
สาวๆเลย
เออ
ท่องคาถานู่นนี่นั่นได้แบบว่า
อืม
แล้วก็อยู่มาเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าการที่เรา อยากทำดีมันเหมือนกับการที่เราอยากแลกว่าวันหนึ่งถึงเวลาที่เราต้องไปอ่ะ เราไม่ suffer
อืม
เราจะไม่ป่วย ร้ายแรงเราจะไม่ต้องทรมาน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าการทำดีนะมันอาจจะแลกกับสิ่งเหล่านี้ได้
ครับ
แต่พออยู่มาอยู่มามันมีความรู้สึกว่า โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป คือจริงๆเรารู้อยู่แล้วล่ะ ว่า eat right มันเป็นยังไง
อืม
อะไรที่ดีกับอะไรที่มันไม่ดี
อืม
แต่ว่าเมื่อก่อนอะไอ้ความอยากกินอะ
อืม
มันก็ต้องกินถูกไหม
ครับ
เช่นข้าวขาหมูเป็นต้นข้าวมันไก่เป็นต้น
เออ เออ
เราก็เลยเลือกใช้วิธี balance
ครับ
พอเรามีความรู้สึกว่าเรากลับมารักตัวเองเรากลับมาดูแลตัวเอง เราก็มีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นทำหรือไม่ทำสมมติว่าเราไปกินเลี้ยงอ่ะพี่วู้ดดี้
อืม ครับ
แล้วเราไปถึงเราแบบ เนื้อไม่กินไอ้นั่นไม่กินเนี่ยคนเขาอยากจะเลี้ยงเราไหมอ่ะ
เออเออ
มันดูเยอะเนาะ
อืมอืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่า กิน หมูกรอบก็สักชิ้น2ชิ้นไม่เป็นไรหรอกคือกินทุกอย่างแต่เราก็กลับบ้านมา
อืม
balance ของเราทานผักทานอะไรเยอะๆออกกำลังกายมากขึ้นออกกำลังกายในที่นี้คือเหมือนกับ
ครับ
ฟื้นฟู muscle
ครับ
ไม่ได้ออกแบบ extreme แบบ เล่นกล้ามเล่นอะไรพอดีลูกเขยเป็น
เออ
American trainer
ครับ
ก็เลยถูกจี้ให้ ออกกำลัง
พี่ดูแลร่างกายยังไงกล้ามเนื้อยังไงเพราะว่าอายุมากขึ้นเนี่ยมันต้อง maintain กล้ามเนื้อให้เยอะที่สุดเนาะ
ใช่แต่
เพราะถ้าล้มขึ้นมามันจะได้ balance ได้ดี
ก็คือเน้นทุกส่วนละค่ะ
อืม
แต่ไม่หนัก ไม่หนักวันนี้เล่นขาวันนี้เล่นแขนอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วแต่เขาจะจัด
ครับ
แต่ส่วนมากลูกเขยก็จะแบบ Mom work out ไหม today not today baby I'm too tired <laughs> maybe tomorrow <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีคนดึงให้ทำ
เออ
พี่เป็นคนโชคดีอย่างหนึ่งพอเวลาที่เป็นอะไรแล้วแบบเหมือนร่างกายหรือว่าอะไรมันจะมาทักเราเอง
อืม
มันจะมาบอกเราเองพี่เป็นคนที่ไปไหนแล้วพี่ไม่ชอบล้างหน้าเพราะว่าพี่แต่งหน้าเองไม่เป็นสมัยเด็กๆอ่ะ ผิวหน้าอะไรมันก็ยังดีอยู่ถูกไหม
เออ
พอเรามีอายุขึ้นเล่นละครมากขึ้นมันก็จะมีจุดด่างดำมีอะไรก
อืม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 ็
เลยกลายเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นช่างแต่งตลอด แล้วเวลาไปเมืองนอกไปไหนอย่างเช่นไป อินเดีย7วันพี่ก็ขนตายังอยู่7วัน
เดี๋ยว พี่อยู่ได้ยังไงกับเครื่องสำอางทั้งอาทิตย์
ใช่
และพี่ไม่ล้างหน้าและพี่ไปและตรรกะมันมาจากไหนกับการที่ไม่ล้างหน้า
คือพี่อ่ะเป็นคนที่ไปไหนพี่อ่ะต้องสวย
อืม
พี่อยากจะสวยแบบหัวจดเท้า
เออ
ถึงแม้ว่าพี่ไปแล้วพี่ไม่มีช่างไปด้วยอ่ะ
เออ
พี่ก็ยังมีรองพื้นเหลืออยู่ในหน้าเวลาคนไปไหนเจอคนตาม airport เขาขอถ่ายรูป
เออ
พี่ก็ยังมีเครื่องสำอาง
ครับแต่ไม่ลบ
ไม่ลบ
แล้ววันต่อไปมันยังอยู่
มันไม่ค่อยลบ มันยังอยู่
7 วันเลยเหรอพี่ตุ๊ก
ประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ตาย
พี่ก็ล้างน้ำเบาๆแต่ตอนนี้มันเหมือนร่างกายมันบอกแล้ว no ไม่ทำอย่างนั้นแล้วนะ
แต่ต้องถามว่าใบหน้าก่อนเพราะว่าผิวหน้าพี่ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่แบบ70แล้วมันเด็กเด็กจริงๆวิถีในการดูแลให้หน้าเนี่ยถึงแม้ว่าไม่ได้ล้างเครื่องสำอางเนี่ยนะมันทำให้มัน
ตอนนี้เริ่มล้างแล้ว <laughs> ล้างหน้าแปรงฟัน
<laughs> take care maintain ยังไง
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้พี่ก็เป็นคนที่ตลอดชีวิตนะไม่น่าจะมีเครื่องสำอางยี่ห้อไหนที่ลอดมือพี่ไป
อืม
พี่เป็นคนต้องซื้อ
ลองหมด
ลองหมดลองแล้วก็วางไว้แต่พี่มาเจออันเนี้ย เจ๋งมาก
อืม
จริงๆพี่รู้ว่าพี่วูดดี้ก็ใช้
ครับ
เพราะว่าตอนแรกกับเพื่อนพี่แนะนำมามันคือตัว nad Age Reversing Serum
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอพี่ใช้แล้วอะพี่วูดดี้ มันหายทันทีเหมือนกันนะ
อืม
จากคอที่แบบเส้นเยอะๆ
ครับ
อะไรเงี้ย
เออ
มันตื้นลงมันดีแล้วพี่ก็มาเจอ
ครับ
รายการพี่วูดดี้อีกมันเลยยิ่ง confirm
อืม
ว่าดีจริงๆ
อืม
เป็นไงล่ะผิวพรรณเป็นไงล่ะ70มา
ผมพูดเลยนะว่าการที่เราดูแล ตัวเราเองเนี่ย โดยเฉพาะเราเลือกสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อผิวเราเนี่ยเนาะ พอมัน reverse age เนี่ยมันทำให้ความมั่นใจผมว่าวันนี้ความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญ
จริง ด่านหน้าไง
เออ
เขาบอกด่านหน้าเลยคือหน้าตาเราแต่เราต้อง
เออ เออ
happy จากข้างในนะ
มัน Amazing มากนะครับว่าจะ70แล้วแต่ว่าผิวเนี่ยมัน40มันลงไปหลายปีมากเลยนะพี่คนเขาทักแม้ว่าบางทีทำไมเธอดูเด็กอะไรเงี้ย
ทักแต่เราจะบอกความลับเขาหมดมันก็ไม่ได้สิต้องให้เขาแอบดูเองเห็นเองอย่างเงี้ยแหละ
เออ เออดี NAD Age Reversing Serum เนี่ยผมจะบอกว่าผมไปงานแต่งเมื่อเนี่ยวันที่ผ่านมา
อ่าฮะ
แล้วคนเข้ามาหาผมเยอะมากแล้วก็เข้ามาคุยเรื่อง
อ่าฮะ
NAD Age Reversing Serum แล้วก็บอกว่าเออเนี่ย เขามีปัญหาพออายุมากขึ้นเนี่ยบางทีมันจะเหี่ยวมันจะย่นเนาะแต่เขาก็อยากจะหาวิธีที่ไม่จำเป็นต้องไปฉีดเฉิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็
อืม
ดีใจที่เฮ้ยมันมีสิ่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีการบอกต่อผมทึ่งตรงที่ว่าหลายคนที่ผมรู้จักแล้วไม่เคยคุยเรื่องนี้ จนกระทั่งกลายเป็นว่าเรามาคุยเรื่องรูทีน ในการดูแลแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาชอบความมหัศจรรย์ที่ภายในไม่กี่อาทิตย์หรือไม่กี่เดือนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ใช้เยอะหรือใช้น้อยเนี่ยมันทำให้ผิวของเขาเนี่ยกลับมาเต่งตึง มันทำให้ว่าง่ายๆก็คือเหมือน
ย้อน
มันก็คือเหมือนชื่อเลยนะครับก็คือ NAD Age Reversing Serum โดยบจก.การแพทย์ย้อนวัยซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขามาบอกเราว่าเขา happy มาก
อืม
ผมก็เลยรู้สึกดีใจจะถามพี่ตุ๊กต่อว่าพี่เห็นอะไรใน NAD Age Reversing Serum ที่รู้สึกว่ามัน <coughs> fulfill มาก
คือตอนแรกที่พี่ใช้นะพี่มีความรู้สึกว่าพอหยดไปปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
เอ้ย กดเนี่ย
อืม
เหมือนเส้นมันหายอะ
เออ
เหมือนเส้นมันแบบไอ้ที่เราขมวดคิ้วต่างๆนานาแค่รูปเบาๆเองนะครั้งแรกที่พี่ใช้อะ
ครับ อืม อืม
ร่องแก้มอะไรเงี้ย
ครับ
พี่ก็เลยชอบ
ครับ
แล้วพอพี่มาฟังเยอะๆ
อืม
พี่วู้ดดี้สัมภาษณ์หมอ
ใช่ครับ
พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอุ้ยมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ มันซึมลงไปอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เชื่อไหมว่าตั้งแต่นั้นน่ะ พี่ทาทั้งตัวเพราะตอนแรกที่พี่ซื้อคือราคาดีมาก
ครับ
มันราคาดีกว่าเครื่องสำอางบางยี่ห้อซึ่งแพงกว่านี้เยอะ
อืม
แล้วพอทาแล้วมันพี่ก็เลยทาแขน
ดีครับ
แล้วพี่ก็เลยแบบ ถ้ามันลงไปจริงอ่ะหัวเข่าฉันที่วันนี้ฉันเดินมากๆพี่ก็วน
ครับ
อุ้ยเมื่อคืนนี้ดิ้งมากอุ้ยตับไตไส้พุง <laughs> ทาหมดเลยพี่ทาหมดเลยพี่วู้ดดี้อุ้ยเขาบอกหัวใจทำงานหนักคนเราหัวใจอ่ะทำงานทุกวันไม่ได้พักผ่อนแต้มหัวใจหน่อย
เออเออ
วนปอดหลอดลมเชื่อไหมทาหมดอ่ะ
เออเออ เออ
ทาหมดจริงๆ
เออ มันอาจจะไม่ทำให้ปอดพี่ดีขึ้นนะแต่อย่างน้อยคืออกพี่มันก็จะเนียน <laughs> มันเป็นภายนอกแต่จะหลายคนไม่รู้ว่า จริงๆแล้ว NAD เนี่ยเมื่อมันใช้เป็นเซรั่ม
อืม
ประสิทธิภาพ ในการทำให้มันฟื้นฟูเนี่ยมันได้ผลมากสุดในเชิงงานวิจัย ที่ออกมามันมีหลากหลายรูปแบบ แต่วันเนี้ย เราเห็นเลยเพราะว่าเราศึกษาเรื่องนวัตกรรมเยอะมากและตอนที่ได้คุยกับอาจารย์หมอเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยเราก็เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเอ้ยทำไมวันนี้เราอยู่ในยุคที่
อืม
อะไรก็เป็นไปได้หมายถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเพราะบางคนในอดีตเนาะแน่นอนการทามอยเจอไรเซอร์การทาเซรั่มมันก็คือชโลมไปเรื่อยๆ
แต่ไอเนี้ยมันลึกไปกว่าผิวไง
ใช่
ที่บอกโอ้โหมัน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย มันมองเห็นอนาคตแล้วล่ะ
เออ
ว่าผิวพรรณเราจะเป็นยังไง
เออ แล้วเวลามันใช้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็เห็นผลที่มันชัดมากงั้นการย้อนวัยจะกี่ปีที่มันอย่างผมเองเนี่ยผมพอใจกับผลลัพธ์ผมก็เลยบอกต่อแล้วก็แชร์ต่อแล้วก็เวลา talk เนี่ยผมก็ยังบอกว่าเนี่ยใครที่ได้มีโอกาส เป็น user ของจริงเรามา talk แล้วเราก็มาแบ่งปันต่อดีกว่า
พี่อยากจะบอกพี่วู้ดดี้ว่า แหม เขาจะเป็นปัจจัยที่5แล้วนะ
อืม
สำหรับพี่อะ
อืม อืม
มากกว่า telephone มากกว่าโทรศัพท์อะ
<laughs>
ไปไหนไปกันอะไปไหนไปกันไปไหนไปกันจริงๆจริง
ไปไหนไปกันไปไหนไปกัน ผมว่าการที่เรามีเซรั่ม ที่มันได้ผลลัพธ์แล้วเราใช้มันต่อเนื่องทุกวันต่อเนื่องทุกวันเนี่ย
อืม
แล้วก็เป็นผมเนี่ยผมก็เช้าแล้วก็เย็นรูทีนนี้แหละที่คุณทำต่อเนื่องแล้วมันจะได้ผลลัพธ์สำหรับใครที่อยากจะลองใช้ NADH Reversing Serum นะครับแบบ Woody แล้วก็พี่ตุ๊กเนี่ย วันนี้ Woody มีโปรโมชั่นมาฝากนะครับบอกเลยว่าโปรนี้เนี่ยพิเศษสุดๆนะครับโปรโมชั่น NADH Reversing Serum จากบจก.การแพทย์ย้อนวัยนะครับ1ขวดจากราคาขายหน้าเว็บตอนนี้ที่ nadserum.com อยู่ที่ราคา 6,400 บาทนะครับซื้อ 1 แถม 1 ฟรีครับแต่สำหรับท่านที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์จากรหัสรับสิทธิ์จากคอนเทนต์ Woody นะครับ จะได้รับเพิ่มอีก 1 ขวด ใครดูคอนเทนต์นี้ โชคดีมากเลยนะครับก็คือเป็นซื้อ 1 แถม 2 ฟรีทันทีทำยังไงบ้างครับ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตอนนี้ได้เลยนะครับที่หมายเลขดอกจัน764ดอกจัน114สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออก เสร็จแล้วก็รอรับสายจากระบบรับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับซึ่งก็จะเป็นเสียงของ Woody นี่แหละโทรกลับไปหาคุณแล้วก็ให้คุณฝากชื่อแล้วก็ที่อยู่นะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ก็คือจะได้ยินเสียงสัญญาณก็แจ้งชื่อแล้วก็ที่อยู่เลยนะครับแค่นั้นเองวางสายแล้วเราก็จะมีการ เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่คนชอบมากคนชอบเก็บเงินปลายทางพี่ตุ๊ก
เออ
มันเป็นความมั่นใจเนาะ
เออส่วนเราชอบกดจ่ายเลยเพราะว่าเวลามาบ้านเกิดไม่มีใครอยู่บ้าน
แล้วแต่ใครสะดวกแต่ว่าระบบเนี่ยดีมากตรงที่ว่าไม่ต้องคุยกับใครแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาแชทเชิดกับใครแค่ฝากชื่อแล้วก็ที่อยู่แล้วหลังจากนั้นแต่ราคา
ราคาดีมาก
ใครดูคอนเทนต์นี้โชคดีมาก
ซื้อตุนไว้ได้ไหม
ได้
ซื้อตุนไว้เลยเนาะ
โอ้หลายคนซื้อตุนไว้เยอะมากเพราะว่าโปรโมชั่นมันดี
ราคาดีมากๆเลยค่ะให้แพงกว่านี้พี่ก็ยอมจ่ายนะ
ทุกคนดูนะครับ ดอกจัน764ดอกจัน114
สี่
สี่เหลี่ยมและกดโทรออก รอไม่กี่วินาทีครับ วูดี้ก็จะโทรกลับมาหาคุณ ดูนะครับทุกคน มาแล้วครับ
คุณได้รับ1สิทธิ์สำหรับโปรโมชั่น NAD เซรั่มจากบจก.การแพทย์ย้อนวัยเรียบร้อยแล้ว จากราคาปกติหน้าร้าน 6,400 บาท ลดราคาเหลือเพียง 2,990 บาท ซื้อ 1 แถม 2 ขวดฟรี รบกวนแจ้งชื่อและที่อยู่ในการจัดส่งหลังได้ยินเสียงสัญญาณได้เลยนะครับ หากแจ้งเสร็จแล้ววางสายได้เลยครับ
ตุ๊ก วิยะดา โกมารกุล ณ นครนะคะแต่ก่อนจะให้ที่อยู่ขอร้องเพลงแป๊บหนึ่งนะคะสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะร้องเลยค่ะ
จะขอให้มีแค่ใครคนหนึ่งปล่อยใจฝันสักครั้งเพียงแค่ใจเรารักกัน
รักกันเบลเล่มาเลย
เดี๋ยวเกิน6พยางค์
<laughs> ตามนั้น
<laughs>
แจ้งออเปอเรเตอร์เขาเนี่ยเขางงเลย เดี๋ยวทางทีมงานงงว่าเอ้า ที่อยู่คืออะไร ชอบเล่นเล่นเมื่อกี้นี้มากเลยนะครับ
<laughs>
หรือว่าถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักไลน์ไปได้นะครับ
อืม
ที่ @nadthailand ได้เลยนะครับวิยดาการันตีแล้ว แล้วก็มีหลายๆคนการันตีแล้วก็ให้ดูคลิปนี้ อยากให้ทุกคนลอง NAD Age Reversing Serum โดยบจก.การแพทย์ย้อนวัยขอบคุณ nad เซรั่ม นะครับที่มาร่วมอยู่ในคอนเทนต์ของเราในครั้งนี้
สีเนี่ยว้าวมาก
ครับ
แล้วก็รู้อีกว่ากลายเป็นไม่ได้ใส่สี
ครับ
มาจากสาหร่ายแดงพ
เออี่
ไม่ได้อยากให้ทาตรงไหน
อ่ะสมมติตรงหน้าผากนี่คือวิธีที่พี่แต้ม
ว่ามา แล้วพี่ก็จะกดตรงนี้กดตรงที่เส้นเส้น
ปริมาณพี่ทากำลังดีเลยเพราะบางคนน่ะชอบ
ต้องอุ่น
ลงเยอะเกิน
แต่ที่พี่ชอบที่สุดก็นี่แหละพี่ก็จะชอบคอมีความสุขมากกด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 
ใช่ กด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 
กดกดเส้นหายนะลูกเส้นหายนะลูกแขนเนี่ยคือทามาถึงนิ้ว ทามาถึงนิ้วเลย
ผมชอบหยอกแล้วผมก็จะ สมัยก่อนผมก็จะเปรียบเทียบดู
อืม
ผมก็จะทา อันนี้เยอะนะ
อืม
ก็จะใช้สอง
เหมือนพี่เลย
เนี่ย
เฉลี่ยกันเฉลี่ยกัน
ใช่แต่ว่าข้างว่าผมเนี่ยเรือนล่างเนี่ยผมแบ่งให้แฟนคนเดียว
อืม
แล้วผมก็ไม่ต้องไปโชว์ใคร
พี่ก็ไม่ต้องโชว์ใครเพราะว่าพี่อยู่คนเดียว
ใช่
โชว์หมาพี่ลูกรักของพี่
แต่หลังๆปุ๊บแฟนผมก็ ไปทาตัวเอง แล้วมึงจะตึงอยู่คนเดียวไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวเขาดูผมแล้วแบบ
อยู่ต้องอยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวเขาก็จะเห็นผมแล้วมันจะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าตรงไหนที่ย่นเนี่ยตรงนั้นผม
ทา งั้นพี่พอนึกภาพออกแล้ว ว่าตรงไหนที่ทาบ้าง